สวัสดีครับพบกับช่อง sportnewsTDED เช่นเคยลงข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไปที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Liam Delap เจ็บสิงห์บลูเซ็ง Liam Delap ดาวยิงเชลซีเจ็บแฮมสตริงพักยาวถึงเดือนพฤศจิกายนพลาดช่วยทีมในเกมหนักเจอกับบาเยิร์นลิเวอร์พูลแมนยูและสเปอร์แต่ยังดีไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดเดวิดออสตินนักข่าวคนดังเดอะแอตแลนติกสื่ออังกฤษรายงานเมื่อวันอังคารที่ เก้า กันยายนว่า Liam Delap กองหน้าเชลซีน่าจะกลับมาลงฝึกซ้อมได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้หลังไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจากอาการเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังดีแลปกองหน้าตัวใหม่ของเชลซีบาดเจ็บในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่สิงห์บลูเปิดบ้านชนะฟูแล่มสองประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยหวั่นกันว่าอาจจะต้องพักยาวและเบรกนิโคลัสแจ็กสันไม่ให้ย้ายบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่จะยอมปล่อยในที่สุดจากการหมดสิทธิ์ลงสนามเดือนพฤศจิกายนทำให้เชลซีจะไม่ได้ใช้งานดีแลปช่วงเริ่มต้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสที่จะเจอกับบาเยิร์นเบนฟิก้าและอาแจ็กรวมถึงพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแมนยูไบรตันลิเวอร์พูลฟอเรสต์และสเปอร์ดีแลปย้ายจากอิปสวิชมาอยู่กับเชลซีในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทก่อนได้ลงเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก หก เกมทำได้ หนึ่ง ประตูช่วยทีมคว้าแชมป์และสตาร์ทตัวจริงพรีเมียร์ลีก สอง นัดเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ